เอาระวางทิ้งไว้เฉยก็งอกขนาดนี้เลยนะคะเนี่ย อ่ะได้แล้ว ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็เนี่ยเด็ด หัวแบบนี้ค่ะไปรับประทาน แล้วก็ใช้เง่านี่วันนี้แม่จิ๋มจะพาปลูกจากต้นแบบนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้จะพาคุณผู้ชมนะคะ มาปลูกกระชายค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีพื้นที่น้อยๆก็สามารถปลูกได้นะคะ เรามาปลูกลงกระถางกันค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักสรรพคุณของกระชายกันก่อนนะคะ อย่างที่ทราบคุณผู้ชมอาจจะทราบว่า สามารถใช้ประกอบอาหารนะคะ ดับกลิ่นคาวนะคะ แล้วก็เพิ่มรสชาติเผ็ดร้อนเนาะทำให้มีกลิ่นหอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆแล้วเขามีสรรพคุณทางยาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ บางท่านอาจจะทราบแล้ว แต่ว่าบางท่านก็ยังไม่ทราบเนาะ ก็คือช่วยบำรุงร่างกายค่ะ ปรับสมดุลในร่างกายนะคะ ปรับความดันโลหิตนะคะ ในร่างกายด้วยสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีความดันโลหิตสูงเขาก็จะช่วยลด ถ้ามีความดันโลหิตต่ำเขาก็จะช่วยเพิ่ม ปรับให้มันพอดีค่ะ แล้วก็เพิ่มสมรรถภาพทางเพศนะคะ แน่นท้องจุกเสียดท้องเสียค่ะ บำรุงร่างกาย แข็งให้เราแข็งแรงนะคะ มีภูมิต้านทานที่ดีค่ะ คุณผู้ชมฟังสรรพคุณแล้วน่าจะเริ่มที่จะไปหามาปลูกไว้รับประทานได้แล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราไป ปลูกพร้อมกันไปรับชมเลยค่ะ กระชายค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ต้นใหญ่แล้วนะคะ เจริญงอกงามดีมากๆคุณผู้ชมเห็นคะนี่ปลูกในร่มนะคะ แล้วก็ปลูกแซมกับต้นมะนาวค่ะ นี้ปลูกลงบ่อนะคะ บ่อซีเมนต์ก็ยังเจริญงอกงามดีอยู่เนาะงามเนี่ยค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมนะคะ มาปลูก ลงกระถางค่ะสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยนะคะ ปลูกแบบง่ายๆง่ายมากๆเลยนะคะ นี่เขาเริ่มที่จะออกดอกแล้วค่ะคุณผู้ชมเขาจะมีดอกด้วยนะ ดอกเขาจะเป็นสีออกขาวๆเหลืองๆอ่อนๆเนาะ สำหรับวิธีการขยายพันธุ์นะคะ ก็จะง่ายมากเลยใช้เง่านะคะ กับต้นค่ะ วันนี้แม่จิ๋มจะปลูกให้ดูสองแบบเลยนะคะ ก็คือใช้แบบต้นแบบนี้แหละ สามารถปลูกได้เลยนะคะ กับใช้แบบเง่า เดี๋ยวเราไปเตรียมดินกันก่อนเลยนะคะ และนี้จะเป็นดินที่เตรียมไว้แล้วนะคะ ลงกระถางแล้ว มีอะไรบ้างนะคะในนี้ กระชายเขาชอบดินร่วนปนทรายหรือไม่ก็ดินทรายนะคะ เขาจะแทงรากนะคะ ลงได้ง่ายแล้วก็ รากกับหัวเขาจะใหญ่ค่ะ จะโตเร็วมากๆเลย นี่แม่จิ๋มก็ใช้ดินทรายนะคะ ผสมกับปุ๋ยคอกขี้วัวนะคะ หรือว่าจะเป็นขี้ไก่ก็ได้ค่ะ ถ้ามีขี้ไก่ก็ผสมขี้ไก่นะคะ ถ้าไม่มีก็จะเป็นปุ๋ยหมักอันไหนก็ได้นะคะ เพื่อที่จะเร่งการเจริญเติบโตเขาจะได้โตเร็วๆนะคะ แล้วก็โรยด้วยปูนขาวหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ที่เห็นขาวๆนี้คือปูนขาวนะคะ เพื่อกำจัดแล้วก็ฆ่าเชื้อโรคค่ะ เชื้อราต่างๆนะคะ เขาจะได้ไม่เกิดรากเน่าโคนเน่านั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยเนาะ หลังจากเตรียมดินแล้ว นี่สำหรับปลูกลงดินนะคะ ก็ยิ่งง่ายเลยค่ะ ถ้าเป็นดินแบบร่วนๆหรือว่าดินทรายอย่างนี้ค่ะ อันนี้อยู่ที่บ้านเนาะ พื้นที่เขาก็จะมีแค่วางไว้เฉยๆนะคุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ย ก็ยังงอกออกมาเป็นต้นเต็มเลยค่ะเนี่ย ประมาณแปดเดือนนะคะ เราก็สามารถที่จะขุดเอารากมาใช้งานมารับประทานได้นะคะ แล้วก็ปลูกในร่มนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นต้นมะกรูดนะคะ น้อยหน่านะคะ ด้านโน้นก็จะเป็นต้นกล้วย เขาบอกว่ากระชายนี่ถ้าปลูกใกล้ๆกับต้นกล้วยนะคะ จะเจริญงอกงามดีมากก็จริงนะคะเนี่ย โน่นจะเป็นต้นกล้วยนะคะ สามารถปลูกแซมกับพืชชนิดอื่นได้นะคะ แต่ห้ามปลูกกับพวกมะยงชิด เขาบอกว่ามันจะไม่ลงหัวค่ะ อันนี้ก็คือยังยังไม่ได้ทดลองนะคะ เพราะว่าที่บ้านไม่ได้ปลูกมะยงชิดนะคะ <laughs> ถ้าท่านไหนปลูกมะยงชิดแล้วลองปลูกกระชายแล้วผลเป็นยังไง อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกเล่ากันด้วยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะนี่แหละแม่จิ๋มจะขุดขุดเอานี่แหละมาขยายพันธุ์เนาะกระชายเขาเป็นอะไรที่ปลูกง่ายนะคะ คุณผู้ชมดูแลก็ง่ายด้วย ว่าแต่ดินไม่เหนียวนะคะ เขาจะไม่ชอบดินเหนียวเนาะ อันนี้แม่จิ๋มจะไอ้นี่ให้ดูเนาะ เอาตรงนี้แหละนะคะ หรือคุณผู้ชมก็ไปหาซื้อนะคะ กระชายตามตลาดเนาะ เราก็นำรากเนี่ยค่ะ ไปรับประทานแล้วก็ใช้เง่าเนี่ยค่ะมาปลูกนะ อันนี้แม่จิ๋มทั้งหัวทั้งเง่านะวางทิ้งไว้เฉยก็งอกขนาดนี้เลยนะคะเนี่ยอ่ะได้แล้ว ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็เนี่ยเด็ดหัวแบบนี้ค่ะ ไปรับประทาน เด็ดออก แล้วก็ใช้เง่าเนี้ย เขาจะมีเห็นไหมคะ มีตาอยู่เนาะ สักตาสองตาอันนี้ปลูกได้ วันนี้แม่จิ๋มจะพาปลูกจากต้นแบบนี้เลยนะคะ กับเหง้าอันนี้ค่ะ เพื่อขยายพันธุ์นะคะ แบบง่ายๆเลย ไปค่ะ ปลูกลงกระถางกันเลย สำหรับต้นปลูกลงได้เลยค่ะ และนี่สำหรับเหง้านะคะ ฝังลงไปเลยแบบนี้ง่ายๆเลยค่ะเนี่ย แล้วก็กบบางๆ รดน้ำนะคะ ช่วงนี้ก็เช้าเย็นไปก่อนนะคะ สัก สามสี่ วันเนาะ หลังจากนั้นก็ อาทิตย์ละสองครั้งนะคะ เขาไม่ต้องการน้ำมากสักเท่าไหร่นะคะ สำหรับกระชาย ง่ายมากเลยค่ะ คุณผู้ชมเท่านี้เองนะคะ แล้วก็ไปวางไว้ในที่แดดรำไรนะคะ ใต้ต้นไม้ก็ได้นะคะ แซมต้นไม้ต่างๆก็ได้นะคะ แบบนี้ อย่าให้น้ำแฉะน้ำขังนะคะ ไม่งั้นหัวเขาจะเน่านะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเขาก็พอติดแล้วเดี๋ยวรากเขาก็จะลงไปในกระถางเองนะคะ ส่วนกระถางก็ควรที่จะลึกนิดนึง เพราะว่าเผื่อหัวเขาจะแทงรากเขาอะค่ะ จะแทงลงไปเนาะ จะได้แบบ ออกรากเยอะๆนะคะ ใหญ่ขาวอวบ เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ คุณผู้ชมก็นำไปวางทิ้งไว้ตามต้นไม้นะคะ แซมได้เลยค่ะ มีแดดรำไรส่องถึงบ้างนะคะ เขาไม่ชอบแดดจัดๆค่ะ จะเจริญงอกงามดีค่ะ ส่วนวิธีการให้ปุ๋ยนะคะ คุณผู้ชมให้เดือนละหนึ่งครั้งก็พอนะคะ เป็นปุ๋ยคอกขี้วัวหรือว่าขี้ไก่ก็ได้ค่ะ เป็นปุ๋ยหมักนะคะ มาดูที่ปลูกไว้นะคะ คุณผู้ชมตอนนี้แบบงอกออกมาเต็มเลยเนี่ยค่ะ บางทีแค่เง่าเดียวนะคะ ก็จะแตกออกมาเยอะมากๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ก็จะปลูกระหว่างต้นกล้วยกับ มะกรูดนะคะ ด้านนี้จะเป็นต้นมะกรูดค่ะ เห็นไหมคะ เป็นร่มเงา นี่ก็จะปลูกลงนี่กระมังนะคะ แตกนะคะ ก็ยัง งามเลยค่ะเนี่ยค่ะ คุณผู้ชม ใบใหญ่ใบเขียวนะคะ ต้นอวบเขาก็จะให้รากขาวอวบใหญ่ยาวนะคะเนี่ย อย่างอันนี้วางไว้เห็นไหมคะ เอาเง่ามาวางไว้ ก็งอกออกมาแล้วเนี่ยค่ะ เราก็เอาดินมากลบนิดนึงนะคะ รากเขาก็ ก็จะลงด้านล่างค่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ แม่จิ๋มก็เอาเง่ามาวางไว้เห็นไหมคะ เจริญงอกงามดีมากๆ รากเขาก็จะแทงลงดินค่ะ เพราะว่าดินดีเนาะ ดินร่วนระบายน้ำได้ดีก็จะหัวใหญ่นะคะ เนี่ย เยอะค่ะ ปลูกง่ายนะคะ อย่างเล็กๆแบบนี้เราอยากจะขยายพันธุ์เนาะ มันใกล้กันอย่างเงี้ย เราก็แยกออกไปค่ะ ปลูกลงกระถางหรือว่าลงดินได้หมดเลยนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ ใต้ต้นมะกรูดใบใหญ่มากเลย เป็นวิธีการปลูกกระชายง่ายๆค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นข่านะคะเนี่ย ไม่ต้องซื้อนะคะ ปลูกไว้รับประทานเองค่ะ นี่อย่างกระถางแบบนี้เราก็ มาตั้งไว้แบบนี้เลยจ้า และนี่ที่ปลูกลงในบ่อซีเมนต์นะคะ ทำไมเขาต้นใหญ่เร็วจังนะคะ เพราะว่าแม่จิ๋มจะบำรุงเขาทุกเดือนพร้อมๆกับมะนาวเลยนะคะ นั่นก็คือใส่ปุ๋ยคอกนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมก็นำปุ๋ยคอกนี่แหละค่ะโรยๆเลยนะคะ เร่งการเจริญเติบโตนะคะ เพราะว่าในปุ๋ยคอกเขาจะมีทั้งธาตุอาหารหลักแล้วก็ธาตุอาหารรองค่ะ นี่ค่ะ ใบเขาก็จะเขียวนะคะ ถ้าต้นเขาแข็งแรงต้นอวบต้นใหญ่แบบนี้นะคะ เขาก็จะได้รากใหญ่รากยาวนะคะ รากเยอะนั่นเองค่ะ รดน้ำตามเลยนะคะ จะดูแลง่ายนะคะ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรมากมายนะคะ ใส่แค่ปุ๋ยคอก ถ้าคุณผู้ชมมีปุ๋ยขี้ไก่ก็ใส่ขี้ไก่ขี้เป็ดได้หมดเลยค่ะ เราจะปลูกตรงไหนก็ได้นะคะ เนี่ยใต้ร่มเงาต่างๆนะคะ อย่างตรงนั้นก็จะเป็นต้นกล้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นมะนาวนะคะ เนี่ยมะนาวแม่จิ๋มก็ดกดกค่ะนะลูกใหญ่ด้วยนะคะ เนี่ย คือเราต้องให้พอปุ๋ยอะค่ะ ใส่ปุ๋ยประจำนะคะ เขาก็จะให้ผลผลิตดีทุกอย่างเลยค่ะสำหรับการปลูกพืชผักไม่ว่าชนิดไหนก็ตามนะคะ คุณผู้ชมก็รีบไปหามาปลูกไว้เลยค่ะ เขามีประโยชน์มากๆเลยนะคะสำหรับกระชาย ปลูกก็ง่ายดูแลง่ายค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ คุณผู้ชมไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะสำหรับการปลูกกระชายไว้รับประทานเองที่บ้านนะคะ มีประโยชน์เยอะมากๆเลยค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชม พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ